อ้วนisuzuแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่างพิเศษชื่อคุณ
ตายครับ
เราจะมาแนะนำการดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์เบื้องต้น
ครับมันเครื่องต้องอยู่ระดับ
ก็จะมีขีดเนาะ
ใช่
ขีดเหลืองล่างกับเหลืองบน
นี่ ใช่รูรูล่างกับรูบนครับ
ค่ะ
ถ้าตอนเช้าลูกค้ายังไม่สตาร์ทรถจะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้ายังไม่สตาร์ทรถนะครับตอนเช้าถ้าสตาร์ทรถไปแล้วทิ้งไว้นับหนึ่งถึงห้าก็อยู่ประมาณนี้ หรือไม่ก็อยู่ประมาณแล้วแต่บางคันลงน้ำมันลงช้านะครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณกึ่งกลางหรือไม่เกินรูบนนะครับแต่ไม่ต่ำรูล่างนะนะครับ
ส่วนอื่นอีกไหมที่เราจะต้องดู
นี่น้ำฉีดกระจกนะครับ น้ำฉีดกระจกแต่ว่าเราเราอย่างนี้คือขาดนะครับเราก็เติมให้เต็มคอบนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าขาดนะครับเวลาวิ่งทางไกลเราก็เติมให้เต็มนะครับเผื่อกรณีฝุ่นฝนตกนะครับ
เราสามารถเติมเป็นน้ำอะไรได้บ้าง
น้ำเปล่าก็ได้ครับแล้วก็เป็นแชมพูนิดหน่อยก็ได้ครับแล้วเทใส่น้ำเปล่าเข้าไปครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำกลั่น
ไม่ต้องเป็นครับมากกัน
เป็นน้ำเปล่าธรรมดา
ใช่น้ำตอนที่เรากินเนี่ยครับน้ำประปา
แล้ว แล้วก็ใส่แชมพู
ครับน้ำมัน power นะครับ
ค่ะอันนี้เราจะดูยังไงเอ่ย
คือระดับนี้ถือว่า max คือสูงสุดของเขาแล้วครับแต่ไม่เกินนี้ใช่ครับ
อ๋อด้านนี้ใช่ไหมคะ อ๋อด้านนี้จะมีคำว่าแมกกามินเนาะ
ใช่ครับถ้าเกิดต่ำกว่ามิลแปลว่ามีการรั่วซึมนะครับแต่อย่างนี้ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับถังน้ำว่าน้ำจะอยู่ระดับนี้นะครับข้างบนกับมีขีดล่าง
อ่า วิธีการเติมน้ำเข้าหม้อพักน้ำใช้น้ำน้ำธรรมดาได้เลย
นี่ก็ใช้น้ำกรองครับ น้ำกรองใช่ใช่น้ำกรองที่เรากินเนี่ยครับ
ค่ะก็คือสามารถเปิดแล้วก็เติมด้านนี้ได้เลย
ใช่ถูกต้องครับ
ได้จากช่องนี้ช่องทางนี้
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าในนี้มีการรั่วซึมครับ
ช่องทางนี้เราไม่ต้องเปิดเลย
ใช่ครับ
และยิ่งถ้าเครื่องร้อนๆก็ห้ามเปิดด้วย
ห้ามเปิดใช้น้ำจะพุ่งออกมานะครับส่วนนี้น้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์ใช้ตัวเดียวกันเพราะท่อถึงกันนะครับเพราะเขาถึงกันอยู่
อ่า
ตัวนี้นะครับตอนนี้จะมีการยุบนี่ระดับสูงสุดแค่ประมาณนี้ครับต่ำสุดอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะมีการยุบอัตโนมัติเพราะว่า เขาใช้ร่วมกับระบบเบรกและคลัตช์ ระบบเบรกมีการใช้งานมีการสึกหรอน้ำมันเขาต้องยุบตามลงไปคลัตช์มีการใช้งานสึกหรอเขาก็ยุบตามลงไปครับแต่เขาจะไม่ยุบเลยทีเดียวหายไปเลยถ้ายุบหายไปว่าระบบเบรกรั่วหรือระบบคลัตช์รั่วครับ
เดี๋ยวมีอะไรพิเศษที่เจ้าหน้าที่ช่างเราสามารถที่จะแนะนำได้เราจะมาแนะนำในครั้งต่อไป
ได้ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ
ครับดีครับดีครับ
ขอบคุณค่ะ